ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ยิ่งเล่น ยิ่งลึก นักศึกษามหาลัย อย่างคาโอรุ มิโตมะทำตัวจบเรื่องอะไร ร้อนแรงเกินห้ามใจ ฟอร์มแกร่งเกินนิยาม ผู้ชายที่ดูบางๆจากญี่ปุ่นคนนี้กำลังเขย่าขวัญฟุตบอลอังกฤษ นี่คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาแห่งซีซั่นคาโอรุ มิโตมะ เสียงแซ่ซ่องสรรเสริญ ดูเหมือนจะเกินไปแล้ว เขาหลอนจนน่าขนลุก การเล่นเต็มเปี่ยมไปด้วยไหวพริบ ร่างกายสามารถตอบสนองความคิดในหัวได้ในทันที มีทั้งความสวยงามดังบทกวี หรืออาจพลังทำลายล้างเผาผลาญดังระเบิดเพลิง การเลี้ยงบอลของเขาทำให้แบ็คขวาฝ่ายตรงข้ามต้องการพาราเซตามอล และมันทำให้แฟนบอลฝ่ายตรงข้ามต้องนั่งไม่ติด สุดครับ นาทีนี้ไบรตันช่ำๆกันไปเลย หลังได้ตัวนี้มา มิโตมะเคยปฏิเสธการขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรในช่วงที่มีโอกาส เขาต้องการเรียนหนังสือก่อน เพราะเขายังคิดว่าตัวเขาเองยังความรู้ไม่แน่น ร่างกายก็ยังไม่ดีพอ โดยเลือกไปเรียนที่มหาวิทยาลัยซึคุบะในคณะพละศึกษา ซึ่งสถาบันนี้มีชื่อมากในด้านกีฬาอย่างกรีฑา และถือว่าเป็นมหาอำนาจด้านฟุตบอลของมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น เขาก็เรียนไปเตะบอลมหาลัยไปด้วย แบ่งเวลาค่อยๆให้ตัวเองสุกงอม และก่อนที่จะจบปริญญามา เขาทำตัวจบที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการหาจุดอ่อนของกองหลัง การดวลหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อเอาชนะ ในหัวข้อวิเคราะห์การเลี้ยงบอล และทำอย่างไรให้การเลี้ยงบอลมีประสิทธิภาพ เขาเอาจริงเอาจังเริ่มต้นวิจัยโดยตั้งข้อสังเกตว่าผู้เล่นที่เก่งๆจะไม่ค่อยมองที่บอล พวกเขามองไปข้างหน้า จับบอลโดยไม่ดูที่เท้า เขาเริ่มลงไปวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเอง เอากล้องโกโปรแบบรอบทิศทางลงไปในสนาม เพื่อบันทึกวิธีการวิ่ง วิธีการเคลื่อนไหวของตัวประกบเขาและตัวเขาเอง ผมวางกล้องไว้บนหัวของเพื่อนร่วมทีม เพื่อศึกษาว่าพวกเขากำลังมองที่ไหนและอะไร และคู่ต่อสู้มองพวกเขาอย่างไร จากนั้นเอาภาพ footage พวกนั้นมาวิเคราะห์กับอาจารย์ที่ปรึกษาว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเร็วกว่าคู่แข่ง ด้วยการหาจุดศูนย์ถ่วง หาสมดุลของกองหลังแล้วทำลายมันซะ หรือง่ายๆก็คือหลอกให้เขาตายไปเลย และมันมีข้อสรุปว่าเมื่อเขานำไปปฏิบัติจริง พลังการเลี้ยงลูกบอลแบบพิเศษของเขาได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า งานวิจัยชิ้นนี้ทำให้เขาเรียนจบมาได้แบบสบายๆครับ และองค์ความรู้นี้คือส่วนหนึ่งที่เขาใช้ในสนาม เวลาเขาเล่นเขาจะมองหาจุดศูนย์ถ่วงของคู่ต่อสู้โดยอัตโนมัติ วินาทีต่อไปคือการเอาชนะแบบใช้หลักการที่เขาค้นคว้ามา นั่นคือที่มาของการเอาชนะที่ดูสนุกของเขา เขารู้ เขาอ่าน เขาเห็น เขาคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป มันไม่ได้ทำให้เขาเป็น the best ในวงการในทันที แบบผู้เล่นสายพรสวรรค์ที่ใช้สัญชาตญาณใช้ประสบการณ์ในจังหวะแบบนี้ แต่อย่างน้อยการค้นคว้าทำให้เขาได้เปรียบ หรือไม่เสียเปรียบมากเกินไป เพราะก่อนที่มิโตมะจะมาอังกฤษ เขาถูกวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญว่าเขามี speed ที่ดีเยี่ยม การเลี้ยงบอลนั้นยอดไปเลย การจบสกอร์ เทคนิค ball control การเอาตัวรอดในที่แคบก็ทำได้ดี แต่เขาก็มีจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงคือ เรื่องของร่างกายที่ดูบางกรอบ การศึกษาค้นคว้าของมิโตมะทำให้เขากลบจุดอ่อนเรื่องร่างกายที่เสียเปรียบได้พอสมควร ไม่ต้องเลี้ยงไถๆไปปะทะ แบบนั้นก็ร่วงสิครับ ร่างกายเสียเปรียบแน่นอน คือเอาชนะแม่งไปเลย ด้วยวิธีการที่คิดมาแล้ว สังเกตดูได้นะครับว่าเวลาที่เขาเลี้ยงบอลเขาจะไม่ก้มหน้า เขาจะจับตามองคู่ต่อสู้ และพื้นที่ข้างหน้า และขยับร่างกายของคู่ต่อสู้ให้ได้เพื่อเอาชนะ ช่วงที่เขาเล่นที่ญี่ปุ่น รู้ๆกันว่ากองหลังรู้ว่ามิโตมะจะทำอะไรต่อไป แต่ก็ไม่อาจหยุดเขาได้ ทางฝั่งซ้ายใกล้ๆกรอบเขตโทษที่มิโตมะชอบแสดงผลงานของเขา ถึงกับถูกเรียกว่ามิโตมะโซน ฟุตบอลแบบนี้จังหวะเล็กๆ รายละเอียดน้อยๆ ถ้าเตรียมการไปก่อนก็อุ่นใจกว่า นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในเล่มยังมีเนื้อหาอื่นที่เป็นประโยชน์ เช่น การอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกลไกในการเลี้ยงบอล ช่วงเริ่มต้นเขาเคยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง หลังจากที่เข้ามหาวิทยาลัย พอได้เรียนรู้ในศาสตร์แห่งกีฬาลึกซึ้งมากขึ้น เขาพบว่าเขามีสปีดต้นที่ดีมาก เขาเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น ความรู้ของเขาเปิดกว้าง เขาศึกษาศาสตร์ของการเลี้ยงบอลอย่างจริงจัง เมื่อความรู้เพิ่มพูน ความมั่นใจก็ตามมา เขาเลยปรับเปลี่ยนตัวเองไปเล่นริมเส้น นั่นทำให้การเล่นของเขาก้าวไปอีกระดับ หลังจากสั่งสมประสบการณ์อันมีค่าในมหาวิทยาลัย มิโตมะตกลงเซ็นสัญญากับคาวาซากิฟอนตาเล่ เส้นทางต่อมาก็คือยุโรป แล้วก็มาเป็นเทพในตอนนี้ที่ไบรตัน รับเงินรายสัปดาห์ที่ราวๆ สองหมื่น ปอนด์ ตอนนี้เขามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ และคุณภาพอย่างมากมาย เขาเป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้เล่นสายพรสวรรค์ผสานกับพรแสวง หลักการใดๆในกระบวนความคิดของเขา เริ่มแปลงสภาพเป็นสัญชาตญาณ ซึ่งมันสร้างความเสียหายให้กับกองหลังพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากครับ ไม่รอโชคชะตา ค้นคว้า วิเคราะห์ หาข้อมูลเพื่อพัฒนาตัวเอง สาม ปีที่แล้วมูลค่าของเขาอยู่ที่ ห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น สามร้อย เท่า เป็น แปดจุดห้า ล้านยูโรแล้ว ซึ่งอันนี้ประเมินกันเมื่อปีที่แล้วนะครับ และมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ